สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lunee channel ค่ะ วันนี้จะมาแนะนำไม้ประดับอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่นิยมปลูกทั้งในอาคารและในสวน เป็นไม้ประดับที่มีสีม่วงให้สีสัน สวยตลอดเวลาค่ะ ปลูกได้ทั้งในอาคารและนอกอาคาร ปลูกในอาคารก็เขาก็มีคุณสมบัติช่วยฟอกอากาศได้ด้วยนะคะ มาดูกันเลยค่ะเพื่อนๆ ต้นหัวใจสีม่วงเป็นไม้ประดับที่มีความโดดเด่นมากนะคะ ลำต้นเขาจะเป็นข้อปล้อง แล้วก็มีใบสลับเรียงสลับกันขึ้นมาตามลำต้นของเขานะคะ เป็นพืชอวบน้ำ จะให้สีม่วงทั้งด้านล่างและด้านบนของใบนะคะ สวยงามมากค่ะ เอ่อ เวลาเขาเวลาปลูกใหม่ๆ ลำต้นเขาจะตั้งตรงนะคะ แต่พอนานเข้าเขาก็จะเป็นลำต้นยาว เป็นข้อปล้องเลื้อยลงไปค่ะ เป็นข้อปล้องยาว เวลาจะขยายพันธุ์ของเขาก็ตัดลำต้นอย่างนี้เลยนะคะ ตัดลำต้นประมาณเป็นเป็นท่อนๆ เป็นหัวใจสีม่วงเป็นไม้ประดับที่นิยมปลูกทั้งในกระถางและลงแปลงปลูก ปลูกเราจะเห็นหัวใจสีม่วงที่ปลูกใต้โคนต้นไม้ใหญ่ เป็นไม้ประดับที่แต่งสวนสุขภาพสวนสาธารณะทั่วไปนะคะ เขาจะเป็นไม้ที่ปลูกง่าย ขยายพันธุ์ได้ง่าย การขยายพันธุ์ก็ตัดตัดเอาลำต้นที่เป็นข้อปล้องอย่างเงี้ยค่ะ ตัดเอาไปประมาณสามนิ้วแต่ให้ติดข้ออย่างนี้นะคะ ให้ติดข้ออย่างนี้ เพราะเวลาเขาแตกแตกต้นใหม่ขึ้นมาเขาก็จะแตกออกข้างๆข้อเขานะคะ จะขยายพันธุ์ได้เร็วมาก เร็วมากๆค่ะ ปลูกง่ายมาก แล้วก็เป็นพืชที่ที่เหมาะสำหรับปลูกเป็นพืชคลุมดินได้เลยนะคะ เพราะเขาจะขึ้นแบบหนาแน่นมาก เสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของเขาก็คือลำต้นใบและดอกของเขาจะเป็นสีม่วงทั้งหมดนะคะ ดอกของเขานี่สวยงามมากค่ะ แต่ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนเนาะ ก็เลยไม่มีดอกให้เห็น เขาจะออกดอกในช่วงหน้าร้อนค่ะ ดอกจะเป็นสีชมพูอมม่วง สวยงามมากค่ะ เขาติดดอกแต่ว่าจะไม่ค่อยติดผล วิธีการขยายพันธุ์ที่ง่ายและรวดเร็วที่สุดก็คือการเอาลำต้นของเขานี่แหละค่ะ ไปปักชำลงดินเลย เป็นไม้ประดับที่เป็นไม้ เศรษฐกิจ ได้ทำเงินได้รวดเร็วนะคะ สำหรับท่านที่สนใจทำ ปลูกไม้ประดับเป็นขายเป็นอาชีพ ก็เป็นไม้ประดับที่ ที่นิยมตลอดเวลาตลอดกาลจริงๆค่ะ เป็นไม้ประดับที่ นักจัดสวน ชอบเลือกที่จะ ไปปลูกเป็นไม้ ประดับเพื่อแต่งสีสันในสวน นิยมปลูกอันดับต้นๆเลยนะคะ หัวใจสีม่วง ส่วนสรรพคุณทางยาเขาก็มีมากมายนะคะ แล้วก็เป็นสรรพคุณที่ผ่านงานวิจัยมาแล้ว เพื่อนๆสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ อินเทอร์เน็ตนะคะ สวยงามมากค่ะ อันนี้ปลูกในกระถาง กระถางก็สูงประมาณสองฟุตนะคะ ยี่สิบสี่นิ้ว เขาพอพออายุเขาหลายปีเขาก็จะเริ่ม โน้ม ลำต้นลงหาดินนะคะ ก็สวยไปอีกแบบค่ะ สวยมีเสน่ห์นะคะ สวยมีเสน่ห์ ลำต้นและใบของเขาก็จะมีขนปกคลุม ขนสีขาว เหมือนกำมะหยี่เลยนะคะ มีขนปกคลุม สรรพคุณทางยาของเขาทั้งลำต้นเลยนะคะ ทั้งต้นทั้งใบและดอกเลยนะคะ มีสรรพคุณทางยา ดีมากๆเลยค่ะ อยู่กับธรรมชาตินะคะ เสียงนก เสียงนกร้องตลอดเวลา เพราะว่า แถวบ้านรุ่นีจะมีต้นไม้ใหญ่เยอะที่ปลูกเป็นไม้ประดับกันเยอะค่ะ ทุกบ้านเลยค่ะ นกก็ชอบมา เกาะร่มเงาเกาะกิ่งไม้ อาศัยร่มเงาของต้นไม้ใหญ่ ขอบพระคุณเพื่อนๆที่รับชมจนจบคลิปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปของ Lunee channel ด้วยค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ